สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันชิลๆวันหนึ่งนะครับที่ผมไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับอยากจะทำรายการแบบนั่งคุยกับคุณผู้ชมแล้วก็นั่งอ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมอะไรเงี้ยผมชอบอ่านคอมเมนต์ว่ะรู้สึกว่าเอ้ยแม่งสนุกว่ะถึงแม้ว่าจะมีคนด่าแต่ก็รู้สึกว่าชอบอ่านอะแม่งสนุกอะมันเหมือนแบบมันเป็นความคิดเห็นนะเนาะผมก็อยากจะอยากจะอ่านมันบ้างว่ะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมไม่เคยบอกคุณผู้ชมให้กดไลค์กด Subscribe เลยนะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นไงรู้สึกเป็นยูทูบเบอร์ขึ้นมาทันทีเลยสัตว์โอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยคุณผู้ชมเป้าหมายเราคือ 10,000 Subscribe เรื่องก็มีอยู่ว่าผมเนี่ยจะมาคุยกับคุณผู้ชมว่าผมเคยมีคลิปดังล้านวิว2ล้านวิวด้วยแล้วก็มีคลิปดังหลายๆคลิปแสนวิว5 6แสน7แสน8แสน9แสนล้านผมเคยมีคุณผู้ชมผมว่าบางคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาผมหรือเปล่าต้องคุ้นกันแหละผมว่าคุณผู้ชมต้องเคยดูคลิปผมแน่เลยว่ะแต่คุณผู้ชมจำผมไม่ได้เพราะคลิปเนี้ยมันค่อนข้างดังพอสมควรเลยมันเป็นคลิปที่ผมคุยคนเดียวอะและผมไม่คิดว่ามันจะดังแต่แม่งกลับดังคุณผู้ชมผมว่าคุณผู้ชมต้องเคยดูอะแล้วก็มีคนเอาคลิปผมเนี่ยไปลง TikTok ไปลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโหยคนกดไลค์ 2-3 แสนน่ะเอาคุณผู้ชมคงอยากจะดูเต็มที่แล้วล่ะเดี๋ยวไปดูคลิปดีกว่าว่ามันเป็นคลิปอะไรทำไมคนถึงดูเยอะขนาดนั้นโอเคไปดูคลิปเลยครับไป
เออเป้เมื่อวานกูไปเจอพนักงานเซเว่นคนหนึ่งแม่งโคตรน่ารักเลยเขามองหน้ากูด้วยมึงว่าเขาชอบกูวะ
เอา พนักงานเซเว่นเขาก็มองหน้าลูกค้าทุกคนแหละไม่ได้ชอบมึงหรอก
โอ้แต่ตอนกูเอาของไปคิดเงินเขาอะนิ้วก้อยเขาชี้มาทางกูมึงว่าเขาชอบกูวะ
นิ้วก้อยชี้มาที่มึงกูก็เป็นเวลากูหยิบของนิ้วก้อยกูก็ชี้อย่างเงี้ยกูก็ชี้อย่างเงี้ยกูกินหนังกูก็ชี้นิ้วก้อยกูชี้อย่างเงี้ยมันเป็นกันหลายคนมึงคิดไปเองเขาไม่ได้ชอบมึงหรอก
หรอวะ แต่พอคิดเงินเสร็จอะเขามองหน้ากูแล้วเขายิ้มให้กูมึงว่าเขาชอบกูวะ
อ้าวพอคิดเงินเสร็จเขาก็ต้องยิ้มให้ไหมเขาก็ต้องยิ้มให้มึงไหมเขาต้องยิ้มให้ทุกคนไหมมึงคิดไปเองเขาไม่ได้ชอบมึงหรอก
ไม่ชอบเหรอ แล้วหลังจากนั้นเขาบอกกูว่ารอเขาเลิกงานเดี๋ยวเขากลับบ้านด้วยมึงว่าเขาชอบกูวะ
เขาก็คงไม่มีรถกลับบ้านแล้วเขาก็มึงก็ไปส่งเขาเขาก็ไม่ได้ชอบมึงหรอก
ไม่หรอ พอเขาเลิกงานใช่ไหมเขาก็จับมือกูมึงว่าเขาชอบกูวะ
จับมือเลยเหรอ <coughs> เขาไม่ได้ชอบมึงหรอก
โอ้ แล้วเขาก็ถามกูว่ากูจะไปไหนกูบอกว่ากูจะไปห้องเขาบอกว่าเขาจะไปด้วยมึงว่าเขาชอบกูวะ
ไปห้องมึงเขาก็คงเหงาเขาแหละ
หรอ
ไม่ได้ชอบมึงหรอกไอ้เหี้ยมึงคิดไปเอง โอ้
หลังจากนั้นกูพาเขากลับห้องกูพอถึงหน้าห้องกูเขาก็บอกกูว่าขอเข้าไปนอนด้วยได้ไหมเอ้ามึงว่าเขาชอบกูวะ
เขาไม่ได้ชอบมึงหรอก โอ้โห
ไม่ชอบวะ
มึงคิดไปเอง
วะกูคิดไปเองวะเขาก็เข้าไปห้องกูเขาบอกขออาบน้ำแป๊บหนึ่งกูให้เขาอาบน้ำเขาก็เข้าไปอาบน้ำในห้องกูมึงว่าเขาชอบกูวะ
เขาก็คงร้อนแหละร้อนอ่ะกูร้อนกูก็อาบน้ำมันเป็นเรื่องธรรมดาร้อนกูก็อาบน้ำไงเขาไม่ได้ชอบมึงหรอก
ไม่ หลังจากอาบน้ำเสร็จเขาก็นุ่งผ้าขนหนูมาตัวเดียวออกมาหากูแล้วเขาก็จับมือกูมึงว่าเขาชอบกูวะ
ผ้าขนหนูตัวเดียวเลยเหรอเขาไม่ได้ชอบมึงหรอกคิดไปเอง คิดไปเองทั้งนั้น
พออาบน้ำเสร็จเขาก็มาคุกเข่าต่อหน้ากูมึงว่าเขาชอบกูวะ
เขาไม่ได้ชอบมึงหรอกนะมึงโอ้ย
ไม่หรอ พอคุกเข่าเสร็จใช่ไหมเขาก็จับน้องชายกูไปใส่ปากเขามึงว่าเขาชอบกูวะ
เขาก็คง
<coughs> เขาก็คงอยากอมอยากอะไรบ้างแหละมึงก็แต่เขาไม่ได้ชอบมึงหรอกเขาแค่อยากอมเฉย แล้วเขาก็ลากกูขึ้นเตียงเขาจับน้องชายกูไปใส่น้องสาวเขามึงว่าเขาชอบกูวะเขาก็แค่เงียนอ่ะเขาก็แค่เงียนเขาแค่เงียนแหละ เขาไม่ได้ชอบมึงหรอกไอ้เหี้ยเขาแค่เงียนนะแต่เขาไม่ได้ชอบมึงมึงคิดไปเอง คิดไปเองพอกูใกล้เสร็จเขาขอกินน้ำกูกูให้เขากินพวกเขาชอบกูวะเขาคงหิวน้ำแหละมึงก็ให้เขากินเขาก็หิวน้ำเขาแหละแต่เขาไม่ได้ชอบมึงหรอกคิดไปเองไอ้เหี้ยคิดไปเองมึงอะคิดไปเองคิดไปเองแท้ เขาไม่ได้ชอบ
ไม่ชอบก็ดีกูจะได้โล่งใจ
อ้าวไม่วะ
ก็นั่นเมียมึง
เฮ้ยไอ้เป้
ว่า
เป็นไงอยู่เมืองจีนนานคิดถึงเมืองไทยบ้างไหมคิดถึงดิโอ้ยแน่นอนกลับไปเดี๋ยวกูพามึงไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอร่อยเหลือเชื่อ
จริงไหมเนี่ย
จริงก๋วยเตี๋ยวร้านอื่นเป็นไงก๋วยเตี๋ยวสั่งมามีเส้นเอยมีลูกชิ้นเอยมีผักเอย <laughs> เจอร้านกูเข้าไป
อย่าบอกนะว่าร้านนี้แถมเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อเป็ด
ผักล้วนไอ้เหี้ย
แพม
ไม่มีเส้นผสมเลยลูกชิ้นร้านอื่นลูกชิ้นร้านอื่นเป็นไงลูกชิ้นเนื้อผสมแป้งเอยโอ้ยไม่ได้แดกเจอร้านนี้เข้าไป
โอ้โหเนื้อล้วน
แป้งล้วนดิจัดพามลูกชิ้นเหี้ยอะไรแม่งมีเนื้อผสมเลยโอ้ตายหากันตายแล้วมึงวะเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยว
เป็นยังไงเส้น
ร้านอื่นเป็นไงเล็กเส้นใหญ่มีเหลืองมาม่าโอ้ยร้านกู
โอ้โหมีทุกเส้น
เส้นผมฮะแดกก็ไปเจอแต่เส้นผมไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยแม่งทำอาหารตามสั่งขายอีกมึงเชื่อกูไหม
จริงไหมเนี่ย
ร้านอื่นเป็นไงพิเศษโอ้ยตายร้านนี้พิเศษสั่งทีกินไม่หมดอะ
โอ้โหให้เยอะ
ข้าวบูด
ฮะ
ไอ้เหี้ยรู้ว่าข้าวบูดแม่งทำมาจานขนาดนี้ใครก็จะไปแดกหมดอะโอ้ตายหากันตาย
สวัสดี
เฮ้ยเอาเป้เป็นไรมาเฮ้ยร้องไห้ทำไมอะ
ผมเสียใจ
เอ็งเสียใจอะไร
แมวผมตายครับนะ
เล่าให้น้าฟังได้ไหมใจเย็นไม่ต้องร้องไห้ใจเย็นเล่าให้น้าฟังมันเป็นยังไงเรื่องราวทั้งหมดอะ
ได้ก็เมื่อเช้าใช่ไหมผมอะไปวิทย์ไลท์แล้วทีเนี้ยผมกลับมาใช่ไหมกลับมาบ้านอะแมวผมอะมันปีนรั้วบ้านมันอันเนี้ยมันเป็นอันเนี้ยแหลมๆมานะรั้วบ้านนะเคยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีแหลมๆขึ้นมานะนั่นแมวผม
อย่าบอกนะว่าไอ้โดนไอ้เหล็กแหลมๆมาทิ่มท้องตายอะ
เปล่าแมวผมกระโดดข้ามได้
เอารอดละงั้น
ยังนะเดี๋ยวก่อนพอมากระโดดข้ามได้ใช่ไหมไอ้บ้านหน้าบ้านผมอะมันเป็นแบบเขากำลังแบบทำถนนนะ
โอ้ยทำถนนอันตรายนะเนี่ย
มันมีเครื่องจักรอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เครื่องจักรอะเครื่องจักรที่มันบดอะบดดินนะตุบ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 อะแมวผมเดินไปอะ
อย่าบอกนะว่าไอ้เครื่องบดถนนทับแมวเองตายไอ้เป้
ยังครับนะเดินไปได้
แม่งเอ้ย
ผ่านไปได้ฉลุยฉลุยอยู่พอมันผ่านไปได้ใช่ไหมไอ้ตรงบ้านผมมันมีวัดแล้วในวัดอะโอ้หมาเป็นร้อย
หมาเป็นร้อยเลยเหรอวะไอ้เป้อันตรายนะเนี่ย
เป็นร้อยเลยแมวผมเดินเข้าไปในวัดเท่านั้นแหละ
อย่าบอกนะว่าไอ้หมาเป็นร้อยนะลุมขยุ่มแมวเองตายคาวัดไปเลย
หลวงพี่เรียกมากินข้าวกินข้าวเขาหลวงพี่อยู่พักนึงรอด
แพมเข้าไปนั่นแม่งเกือบกิ้ง แม่งรอดละงั้นดีกินข้าวกับหลวงพี่จะได้อิ่มแมวเหี้ย
แต่หลังจากนี้นะออกจากวัดไปถนนใหญ่ 16 เลน
16 เลนเลยเหรอวะโอ้โหเป็นค่าก็โดนรถชนตายนะ
แมวผมต้องมาเชิญโชครถ10 ล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอไซค์
แมวเองโดนตั้งแต่10 ล้อชนตายห่าแม่งแต่แรกแล้วเหรอ
แมวผมข้ามสะพานลอยรอด
พามเข้าไปนั่นแม่ย้อยมีสะพานลอยก็ไม่บอกเฮีย
พอลงสะพานลอยมาเท่านั้นแหละฝั่งฟุตบาทมันมีท่อที่กำลังซ่อมอยู่แมวผมอะ
อย่าบอกนะว่าแมวเองตกท่อจมน้ำตายคาท่อไปเลยอะ
เดินอ้อมไป
พับเข้าไปนู่นแม่เหี้ย
อ้อมไปยังรอดอยู่
ฉลาดถือว่าเป็นแมวฉลาดตลาด
เจอร้านขายลูกชิ้นแมวผม
โอ้โหกินลูกชิ้นสบายใจ
เดินเหยียบไม้เสียบลูกชิ้นนี่ทะลุไปถึงหัวตาย
แฮมแม่งโดนไม้ลูกชิ้นเสียบไอ้สัตว์ที่ผ่านมามึงรอดได้ยังไง
แมวผมตายนะเสียใจวะแมวผมตายอะ
เออไม่ต้องเสียใจเฮียทั้งคนทั้งแมวมึงอะทั้งคนทั้งแมวตัด หนาวหวัดดีเอ้าเออหวัดดีเป้หวัดดีหวัดดีผมไม่ได้อยากถามน้าอย่างเห็นน้าเป็นคนชอบดูบอลมีใช่ไหม
โอ้ยฟุตบอลนี่นะทุกแมตช์ทุกแมตช์
ทำไมสนามฟุตบอลถึงต้องสร้างเป็นสี่เหลี่ยมด้วยอะเอ้ามึงอะถามโง่ๆเขาเอาไว้ให้นักบอลเตะมุมผิดเอ้าถ้าสร้างเป็นวงกลมนักบอลจะเวียนหัว <laughs> มีอีกครับมีอีกครับนะไอ้ทำไมเนี่ยสนามฟุตบอลนะมันถึงต้องปลูกหญ้าครับ
ก็นักบอลเวลาล้มอ่ะมันจะได้ไม่เจ็บไงให้มันเป็นหญ้าไง
ผิด
ผิดอะไรอ่ะ
ถ้าปลูกต้นไทรมันจะเกะกะ
เด็กเหี้ยมันเล่นกูแล้ว
แล้วทำไมโกอะถึงต้องมีตะข่ายด้วยอะนะ
ก็เวลาบอลมันยิงเข้าไปมันก็ติดตะข่ายไง
ผิดถ้าติดม่านมันจะกลายเป็นโรงแรม
แฮมผมยุ่งเลยเด็กเหี้ย
แล้วทำไมโกเนี่ยต้องใส่ถุงมือด้วยนะ
ก็ถุงมือโกมันจะได้รับบอลอยู่ไงมันเหนียวไงมันหนึบมันหนึบ
ผิดถ้าใส่ถุงยางมือมันจะเป็นอย่างนี้
พามล่วงหมดไปหมดสมอง
อันสุดท้ายแล้วนะทำไมเนี่ยนักบอลนะต้องใส่สตั๊ดด้วยวะรองเท้าสตั๊ดอะไม่เข้าใจเลย
ก็สตั๊ดมันมีปุ่มมันจะได้เกาะไอเนี่ยมันจะได้เกาะสนามบอลจะได้ไม่ลื่นอ่ะ
ผิดถ้าเกิดใส่ส้นสูงจะเป็นนางแบบ
แพบเข้าไปนู่นเนี่ย นางแบบนะตากูบังอะไรเนี่ย <coughs>
แล้วทำไมกรรมการต้องใส่ชุดดำเพราะว่ามันจะได้ดูแตกต่างจากนักฟุตบอลไงครับนะเพราะก็ไปงานศพพ่อมึงมาพามเข้าไปนู่นนะเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วเดี๋ยวแล้วทำไมนักฟุตบอลต้องโกนหัว
ก็เวลาโม่งบอลมันจะได้สะดวกไงปั๊บปั๊บ
ไว้บวชให้งานศพพ่อมึงอะ
ภาพมางานศพพ่อกู โอ้โห
เจมกินอะไรอ่ะ
ถามเฮียแหละ
กินอะไรอ่ะ
อ้าวก็กินรสช่องอ่ะ
ก็ต้องเฮียอะไรมีอะไรเนี่ย
ปลากรอบไง
ลอดช่องปลากรอบ
มึงก็อย่ามองเป็นปลามึงมองเป็นคอนเฟกต์ไง
กรอบเหมือนกัน มึงกินลอดช่องปลากรอบ
มึงก็มองให้เป็นคอนเฟกต์ไง เข้าใจไหมเป้เป้มึงเข้าใจน่ะ
เข้าใจเข้าใจกูเข้าใจกูเข้าใจ
มับเขาให้
เป้
อะไร
ช่วย ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย น้ำไม่มีน้ำด้วยไอ้สัส
เป็นไงครับคุณผู้ชม <laughs> ตอนนั้นผมไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่ถึงได้ถ่ายนะแต่ว่าผมอยากจะทำมีมแล้วแม่งเสือกดังคลิปนั้นอะดังมาก2 ล้านวิวแล้วก็ตรงตอนนั้นน่ะคลิปเนี่ยครับคุณผู้ชมมันเป็นโอกาสที่เข้ามาทำให้ผมอะจะเป็นแบบยูทูบเบอร์ทำให้ผมจะเป็นแบบคนทำเพจอะไรเงี้ยแต่ผมไม่คว้าโอกาสนั้นไว้ถ้าผมทำตรงนั้นให้ดีที่สุดป่านนี้ผมคงไม่รู้สิทุกวันนี้ผมก็ยังนั่งคิดอยู่นะว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเราแม่งพลาดแบบพลาดโอกาสตรงนั้นไปแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมาเพจผมก็โดนปิดกั้นการมองเห็นไปเยอะพอสมควรนะครับเวลาอัพคลิปอัพอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูเพราะว่ามันเหมือนจะไม่ขึ้นฟีดนะครับเนาะแต่มันผ่านไปแล้วผมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับคุณผู้ชมบอกผมดิว่าคุณผู้ชมเคยดูคลิปผมปะลองคอมเมนต์คุยกันนะครับผมชอบอ่านคอมเมนต์ลองมาคอมเมนต์คุยกันว่าเฮ้ยผมเจอคลิปพี่นะผมเคยดูอะไรอย่างเงี้ยลองมาคอมเมนต์คุยกันนะ